สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีอีโคคาร์สวยๆมาฝาก 1 คันนะครับ ตัวท็อปปี 2012 ครับ Nissan Almera นะครับ อีโคคาร์พร้อมใช้ เครื่อง 1,200 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้กุญแจระบบ keyless นะครับ แล้วก็ push start ด้วยครับ ตัวนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย ราคานี้เลยนะครับ 129,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาท เอารถไปใช้งานผ่อนชิวๆไม่ถึง 3,000 นะครับสำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ Almera มีพื้นที่ครับ แล้วก็กว้างพอประมาณสำหรับ Eco Car นะครับ ที่สำคัญคือทนทานครับ ก็ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรี รถสวยสภาพดีนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราเตรียมมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้ 1.2 Auto VL นะครับ รถโดยรวมสวยครับ สภาพดีราคาดีนะครับ มีรีโมทอยู่ครบนะครับ ระบบ keyless นะครับตัวนี้ แล้วก็มีปุ่ม Push Start นะครับ ถือเป็น Eco Car ที่น่าสนใจมากๆครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ภายในก็พวงมาลัย multifunction นะครับ เบาะสภาพเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ จากโรงงานก็มาสภาพแบบนี้นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า สวยประมาณนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction ปรับนุ่มได้นิดหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็พอเป็นตัวเลือกกับสมาชิกที่กำลังหา Eco Car นะครับในปี 2012 นะครับรถก็สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ผ่อนก็ไม่ถึง 3,000 นะครับ ผ่อน 2,600 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ โอ้โห สุดชิลเลยครับ ที่สำคัญก็ทนนะครับ ใครหารถประหยัดเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัย รุ่นนี้ทนทานแน่นอน บางท่านบางคนเขาจะเอาไปติดแก๊สด้วยนะครับ ขนาดติดแก๊สก็ทนนะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจโทรเจรจานะครับ อยู่ใกล้มินบุรีก็มาชมได้ครับ จะสดจะผ่อนโทรสอบถามกันมาเลยครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ถือว่าเป็นอีโคคาร์ที่น่าใช้นะครับ ในตระกูลอีโคคาร์ที่จะมีพื้นที่แล้วก็มีข้างหลังที่เปิดท้ายได้ แล้วก็ทนที่สำคัญคือตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ราคาเปิดก็ไม่แรงด้วยครับ เป็นสีช็อกโกแลตสีน้ำตาล ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เดิมๆนะครับ ที่เหลือสมาชิกตัดสินใจครับ ผมทำหน้าที่นำเสนอคัดสรรเช็ครถมาฝากแล้ว ใครจะสดจะผ่อนก็เตรียมตัวมาเลยครับ เปิดราคานี้เลยนะครับ โปรโมชั่นสำหรับตัวท็อปนะครับ 129,000 บาทนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มี push start ระบบ keyless พวงมาลัย multifunction นี่ครับ ถ้าเป็นอีโคคาร์กับราคานี้ ไม่ต้องถึงรถไฟฟ้าก็ประหยัดได้ครับ